การกังวลคือการอธิษฐานที่จะได้สิ่งที่ไม่ต้องการ หมายความว่าในณปัจจุบันเราสามารถใช้พลังของเราในการสร้างของใหม่ หรือเราใช้พลังของเราเอาอดีตขึ้นมาคิดเหมือนเดิมแล้วก็สร้างวนๆนะครับ คุณมีหนังที่ไม่ชอบคุณจะน่าดูหนังซ้ำๆหรือเปล่า ไม่ คุณจะไม่เอาอดีตที่ไม่ชอบมาดูซ้ำหรือถ้าเอาอดีตที่มาขึ้นมา คุณจะเอาแต่อดีตที่ทำให้คุณ happy มีความสุข เพราะมันเป็น power ของการเลือกอำนาจแห่งการเลือกนี่คืออำนาจ ดังพระเจ้าที่คุณเกิดมาก็มี คุณสามารถเลือกอะไรก็ได้ คุณสามารถเลือกที่จะกังวลก็เลือกได้ การมีความปรารถนาเป็นเรื่องดีข้อสำคัญนะไม่ต้องจำกัดความปรารถนาด้วย ไม่ได้เรียกว่าโลภแต่สิ่งที่ทำให้มีความทุกข์มันคือการยึดติด การยึดติดการที่ว่าต้องออกมาเป็นแบบนี้แบบนั้นเท่านั้น ไม่ออกมาอย่างนั้นก็จะแบบกังวล แต่ว่าเวลาคุณถ้าคุณเป็นนักเสกคุณรู้ว่าแค่คุณส่งความปรารถนาออกไป มันเสร็จแล้ว มันเสร็จแน่นอน นี่คือระดับที่คุณฝึกและเป็นได้